โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการ Review นะครับ ในส่วนของตัว Nike Kwondo หนึ่ง นะครับ ที่ collab กับ Gdragon นะครับ ตัว PEACEMINUSONE X Nike Kwondo หนึ่ง นะครับกำลังเป็นกระแสเลยนะครับ น้องมิลลิใส่ขึ้นงาน Rolling Loud นะครับ ในส่วนของคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะครับ ต้องสีแพนด้าหรือว่า Black and White ตรงนี้ก็กำลังเป็นกระแส เพราะว่าผมคิดว่าที่ผ่านมานะครับ ช่วงปีที่แล้วจนถึงตอนนี้กระแส Dunk Panda นี่ก็ ขายหมดตลอดนะครับ ดังนั้นรองเท้าพวกสีขาวดำเนี่ยน่าจะทำให้มัน matching กับตัวการแต่งกายได้ง่ายครับ เดี๋ยวผมจะมา unbox ตอนนี้ผมได้ raffle มาจาก Carnival นะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง unbox กัน โอเคครับ ก็ในส่วนของตัว กล่องนะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ เปิดมาอันดับแรกเลยก็ได้เป็นการ์ด Carnival นะครับ อันนี้ที่ ใครเคย ซื้อสินค้ากับ Carnival ก็จะได้รับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นการ์ดขอบคุณแล้วก็ได้ตัวสติกเกอร์นะครับ ถัดมาเป็นส่วนของตัวใบเสร็จนะครับ ไม่มีอะไร โอเค กล่อง สวยงามเลยนะครับ เป็นตัวโลโก้ Swoosh นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งหยิบกล่องมาก่อน ไม่แน่ใจเสียงน้องหมาเข้าไปหรือเปล่านะครับ น้องหมากำลังเล่นกันอยู่ข้างๆนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราไปแบบเรียวๆนะครับ กล่องด้านบนเป็นโลโก้ Swoosh นะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับจะมีเขียนโลโก้ของ Peace Minus One นะครับ เป็นแบรนด์ของทาง Gdragon นะครับ แล้วก็ ทางนี้นะครับเขียนเป็นว่า น่าจะเขียนว่า Design and Trailer Exclusively for Peace Minus One นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขนาดของไซส์ทั่วไปนะครับ มีลักษณะของ pattern คล้ายๆการเดินด้ายนะครับ ของทางตัวรองเท้านะครับ กล่องก็สวยงาม แล้วมีความ special ด้วยที่ผมผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่เคยมีรุ่นรุ่นแรกเนาะไม่แน่ใจว่าตัวเลขตรงนี้มีตั้งแต่ รองเท้ารุ่นแรกแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆใครที่ทราบคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ใครที่มีตัว สีอ่าสีขาวนะครับ หรือเป็นตัวพาราอ่าพารานอยส์อะไรพวกนี้ก็ลองคอมเมนต์ได้แต่ว่าผมเข้าใจว่า หนึ่งเก้าแปดแปด เนี่ยน่าจะเป็นปีเกิดของ Gdragon นะครับ ตอนนี้ ก็ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเกิดปี แปดแปด ด้วยก็เลยโอ้ เซอร์ไพรส์นิดหน่อยเราไม่เคย อ่าพอดีผมไม่เคยมีรองเท้าของของตัว Peace Minus One นะครับ แล้วก็ แอบเซอร์ไพรส์ที่ตัวเลขเนี่ย เป็นปีเดียวกับปีเกิดนะครับ ชอบชอบชอบนะครับ โอเค เปิดมาดูการข้างในนะครับ รองเท้า กระดาษ ในส่วนของตัว กระดาษคลุมนะครับ ก็จะมีการปริ้นพวกลายโลโก้ pattern อะไรต่างๆ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร มาดูงานคุณภาพกันนะครับ โอ้โห หนักพอสมควร มาดูงานกันว่า งานเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าลักษณะของรองเท้ารุ่นนี้จะมีความเป็นรองเท้าหนัง ตัววัสดุเขาจะเป็นหนัง ตัวกล่องไม่มีอะไรเนาะ กระดาษ โอเค ผมขออนุญาตพาร์ทกล่องไปก่อนนะครับ ลักษณะของตัวรองเท้าโอ้จับด้วยมือรู้สึกได้เลยว่า หนักนะ รู้สึกหนัก ถ้าเทียบกับ Panda หรือเทียบกับ Air Force One เนี่ย ผมว่าตัวนี้จับแล้วรู้สึกรองเท้ามีน้ำหนักเลย เพราะว่ามองด้วยตาเนี่ย ความหนาของพื้นเขาเนี่ยหนามากนะครับ งาน เย็บงาน cutting ดูโอเคนะ อ่า ตัวนี้ได้ป้ายไทยนะครับ ก็ raffle จาก Carnival ก็ได้ป้ายภาษาไทย ราคา หกพันแปดร้อย รู้สึกจะราคาขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวแรกที่เขาออกมาเสียตัวสีขาวได้จะ สี่พันหกร้อย นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับ รองเท้า ในส่วนของตัว รองเท้าจะมี เชือกมาให้เปลี่ยนนะครับ เชือกมาให้เปลี่ยน ถ้าเชือกที่ติดรองเท้ามาเนี่ย ตรงปลายนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ อ่า แต่ในส่วนของตัวเชือกที่ติดมากับรองเท้า จะมีปลายตรงนี้นะครับ เป็นแถบสีเหลืองนะครับ แล้วเขียนว่า peace minus one นะครับ เดี๋ยวผมทำการ แกะ ออกมาก่อน ต้องบอกว่านี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ตัว พลาสติกอันเนี้ยครับ ที่ปกติเรามันจะมากับรองเท้าแล้วมันจะมีการห้อยป้ายมานะครับ จริงๆเราไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เราลองเอานิ้วง้างๆเขาอะครับเขาจริงๆเขาถอดออกมาได้ ซึ่งถ้าใครต้องการที่จะ เก็บรักษาในสภาพที่ดีเผื่อจะขายต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องตัดนะครับ มันจริงๆมันเอามือ ง้างๆได้นะครับ เนี่ยผมลองเอามือง้างๆดูเนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยย้อนกลับไปที่เรื่องของตัวกล่องเนี่ย อันนี้ผมอยากทราบไม่แน่ใจว่า ไอ้ตัวรุ่นขาวตัวเก่าอ่ะ มีการปริ้นหนึ่งเก้าแปดแปดอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าเป็นรองเท้าที่ Nike ทำกับ Gdragon อันนี้ใครทราบฝากคอมเมนต์บอกทีนะ อันนี้พอดีผมเพิ่งมีตัวนี้เป็นรุ่นแรกเนาะ ก็เลยเซอร์ไพรส์ อันนี้แอบแอบอยากทราบที่มาและมันใช่ที่อย่างที่ผมเข้าใจไหม มันคือปีเกิดของ Gdragon มันใช่อย่างที่ผมเข้าใจหรือเปล่านะครับ อันนี้ฝากเพื่อนๆที่ทราบให้ข้อมูลผมด้วยนะครับ โอเค กลับมาที่รองเท้านะครับ หลังจากที่ แกะออกมาแล้วเนี่ย การแกะแบบนี้นะครับ จะทำให้ ไอ้เจ้าตัวพลาสติกตัวนี้ครับ มันยังคง สอดกลับไปได้เหมือนเดิม อ่า เนี่ยผมจะสอดกลับไปนะครับ ลักษณะมันก็คือไม่ไม่ต้องทำการตัดไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดหรือเปล่า นะครับ ก็สอดกลับได้เหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็เช่นกัน โอเค ถอดป้ายเรียบร้อย นะครับ โอเค มาดูในส่วนของตัวรองเท้านะครับ เบื้องต้นเนี่ย ผมคิดว่า character หลักๆของเขาเลยเนี่ย เขามีเขาเหมือนมีลิ้นเหมือนคล้ายๆรองเท้าสตั๊ดรองเท้าฟุตบอลนะฮะ ที่มันจะเป็นลิ้นรองเท้านะครับ เป็น แบรนด์ลงมาแล้วก็ ที่ ด้านหลังนะครับ ส้นเท้าเนี่ยก็จะมีดอก เดซี่นะครับ เป็นโลโก้ของแบรนด์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ สวยงามนะครับ โลโก้ก็สวยงามนะครับ ในส่วนของตัวรองเท้าเนี่ยก็ cutting ดีนะ ผมว่า cutting ดีเลยนะครับ ส่วนของงาน cutting ดี พื้นหนามากนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว พื้นสีสีดำเนี่ยผมชอบนะส่วนตัว คือถ้าใครใส่แล้วเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า ทำเช็ด เช็ดทำความสะอาดมันอะสีดำมันจะเป็นสีที่ เอ่อเปื้อนยากนะครับ มันจะเปื้อนยาก ก็โอเค ลักษณะการจับหนังก็ ก็นิ่มนะ อ่าเขามีลิ้นด้านในด้วยนะครับ ลิ้นที่ลักษณะของรองเท้า ที่เป็นแบบ ไนกี้ทั่วไปเนี่ยโลโก้ไนกี้เนี่ยก็มีนะครับ แต่มันก็จะมีปีกคล้ายๆสตั๊ดมาหุ้มอีกทีหนึ่ง โอเค ถอดตัวไส้ในออกนะครับ อื้อหือ ผมว่าใส่นั่งแล้วน่าจะรู้สึก อึดอัดเท้าพอสมควรนะ มันดูแข็งๆนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่า ก็สวยดีนะครับ สวยดี สีน่าจะแต่งตัวได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เอ่อ Cutting งานดูมีคุณภาพนะ ผมว่ามันดู firm ดีนะ มีน้ำหนักพอ มีน้ำหนักมันก็รู้สึกไม่กองแกงอะนะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านในนะครับ จะมีโลโก้นะครับ ที่เป็น Nike นะครับ แล้วก็ โลโก้ของ Peaceminusone นะครับ แต่ละข้างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะ ผมว่า สวยงามอ่ะ สวยแหละตอนนี้หารูปดูในเน็ตไม่ยากหรอก แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ feeling สัมผัสการจับการอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ชอบที่ได้ สายนะครับ มีสีสีเหลืองตอนปลายเนี่ย ใครสายจิจาร์ดเนี่ย ชอบแน่นอน ผมว่าเดี๋ยวผมคงจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนสายเนี่ย ชอบให้มันแบบ มี detail จี๊ดจ๊าดออกมานิดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลอง เอ่อใส่แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ หลังจากได้ลองใส่นะครับ ได้ลองร้อยเชือกดูเนี่ย ได้ดูอยู่กับรองเท้าประมาณหนึ่งนะครับ รู้สึกว่า ต้องบอกว่าออกตัวก่อนว่าส่วนตัวผมไม่เคยมี รุ่นก่อนหน้านี้ของ Gdragon นะครับ แล้วก็ Kwondo วัน เนี่ยก็เป็น อะไรที่ผมเพิ่งเคยสัมผัสครั้งแรกเนาะ ถ้าคนชอบรองเท้าเนี่ยบอกเลยว่าตัวเนี้ย มันมี detail มันมีลูกเล่นเบื้องต้นเลยเนี่ย ลิ้นนะครับ มันเป็นลูกเล่นอะไรที่แบบรู้สึกเรารู้สึกโอเค แล้วก็ ลักษณะการร้อยเชือก ผมบอกได้เลยว่าอย่างผมเนี่ยร้อยเชือกรองเท้ามาก็หลายรุ่นนะ ก็ยังงงๆ แล้วก็พยายามหาวิธีเออจะทำยังไงให้ลิ้นมันออกมาสวยๆ เพราะว่าจริงๆแล้วลิ้นตรงนี้ครับ มัน มันไม่ได้ เป็นส่วนที่เย็บติดกับรองเท้านะครับ ผมอยากให้ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ ลิ้นนะครับ มันจะเป็นเหมือนการร้อยเชือก นะครับ ที่ผูกเอาไว้ ซึ่งมันมี detail ที่เราถ้า เพิ่งเคย ใส่รุ่นนี้อาจจะต้องดูว่าจะร้อยเชือกไงให้มันออกมา firm แล้วก็ตำแหน่งลิ้นออกมาสวยงามนะครับ ชอบเลยอะรู้สึกว่า คือคนเล่นรองเท้าจะรู้ว่าเวลาเราเจอลูกเล่นอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเจเนาะมันก็รู้สึกแบบเออคู่นี้มีความต่างจากคอลเลกชันของเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องของสี ไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์แต่มันเป็นเรื่องของ detail การมีลิ้นการร้อยเชือกที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับรองเท้าศึกษาว่า เราจะทำยังไงมันออกมาดูสวยนะครับ โดยโดยส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่า ชอบกว่าที่คิด เพราะตอนแรกคิดว่าคิดว่าลิ้นอ่ะมันเย็บติด เหมือนสตั๊ดอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเป็นเหมือนการ ร้อยเชือกเข้าไปเดี๋ยวคงจะต้องไปลองดูอีกทีว่าจะร้อยยังไงให้สวยที่สุดเพื่อให้ให้ลิ้นมันออกมาตำแหน่งที่ไม่เบี้ยวแล้วก็แบบแนบนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องลองดูใครมีเทคนิคหรือว่าใครรู้อะไรยังไงคอมเมนต์บอกผมได้นะ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตลอดทั้งคลิปเลยมีเสียงบราวนี่เข้าไปในคลิปจริงๆด้วยนะครับ อย่างที่กังวลกันในตอนแรก สุดท้ายก็น่าจะมีเสียง บราวนี่หายใจแหกๆเข้าไปตลอด ก็ถ้าดูมาถึงตรงนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูตรงนี้ก็อาจจะขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้นิดนึงนะครับ เราเป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็จะหาคอนเทนต์รอบๆตัวสิ่งที่ผมชอบอะไรพวกนี้มาพยายามแชร์มาแบ่งปันกันอีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเรามือใหม่จริงๆนะครับ มีเสียง บราวนี่เข้าไปในคลิปเยอะเลยนะครับ เลยพาบราวนี่มาขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ โอเคครับ